สวัสดีเพื่อนโซเชียลแคมนะครับ
พูดดังเลยพูดดัง
วันนี้ผมอ่ะนายอุทัยธานี แล้วนี่ นายธราดลคำนี่นายอดิศรจังไร ผมได้มาเดินเขาเขียวเดินสำรวจโลกภายนอกนะครับวันนี้
เดินมาสี่สิบกิโล
วันนี้เดินมาประมาณยี่สิบโลได้ครับ ผมชื่อ
ยังไม่เหนื่อย
ผมชื่ออุทัยเสียงพูดเริ่มแตกครับ ผมว่าเนี่ยผมกลับไปอ่ะ ผมจะไปเคี่ยนสาวหน่อย ไอ้เคี่ยนนี่มันเป็นโรคจิตนะครับ จะไปคุยแม่งมากมาย ตอนนี้เราได้โรงเรียนกศนพัฒนาวิทย์
เอ๊ะโทรไปหน่อยรถมา
เจ็ดเมคอนะครับ ได้มาทัศทัศนศึกษาหลายที่ โดยคณะ ครู ครูสมศักดิ์นะครับยิ่งลักษณ์นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะครับ
ต้องจะกลับ
รถทัวร์มาสิบกว่าคัน รถตำรวจส้มตีนอะไรไม่รู้ครับดำหน้าหนึ่งคัน
กลับไปชุลมุนเนี่ย
ขับรถจังไรมากครับแต่ละคันนะครับอ่าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ